สวัสดีครับผมทุกท่าน พบกับช่องบ่าวสุริยา channl ครับ วันนี้ผมก็ได้มาปรับหน้าดินนะครับผม หลังจากที่ไถหัวหมูไปเกือบสองเดือนนะครับผมประมาณเดือนเดือนกว่าๆนะครับ ไถเสร็จแล้วก็มาปรับหน้าดินนะครับผม งั้นไปลุยกันเลยครับ นะครับหลังจากที่ผมไถ ผ่านหัวหมู นะครับผม เราก็ต้อง มาตั้ง ตัวระบบใหม่นะครับเป็นตัวปรับหน้าดินนะครับผม ตัวปรับหน้าดินใหญ่นะครับ หลังจากที่ใส่ไถเสร็จนะครับผมแล้วก็มา ตั้งหมายเลขใหม่นะครับ ตัวช่วงระยะของมันนะครับผม เข้าไปใหม่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่นะครับสี่เมตรแปดสิบนะครับผม สี่จุดแปด นะครับ ตกลงนะครับผม แล้วก็เราจะเข้ามาตรงนี้นะครับเข้ามาตรงที่รูปดินสอนะครับ เข้าไปนะครับผม จากนั้นเราก็เลื่อนลงนะครับ แล้วจะมีตัว ตัวหางของมันนะครับ ที่เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มาตัวหมายเลขครับผม แล้วก็ลบนะครับผม นะครับแล้วก็ตั้งใหม่นะครับ สี่นะครับ จุดแปดนะครับผม ก็ตกลงนะครับ ตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตกลงอีกครับผม มันก็จะมาตัวนี้อีกนะครับแล้วก็ตกลงอีกครับผม ตกลงนะครับ ตกลงเยอะมากเลย นี่นะครับจะเป็นช่วงระยะเมื่อกี้เมื่อก่อนมัน ระยะระยะมันถี่นะครับผมแล้วก็ทีนี้ก็ระยะห่างนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาตั้งนะครับ เอ บี ใหม่นะครับผม ตัวนี้ก็ได้นะครับ เข้ามานี่นะครับบวกนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ เข้ามาตรง เอ บี นะครับ เพราะว่าต้องใช้ เอ บี นะครับผม ผมเลยใช้เอา เอ บี เอานะครับ ก็ตกลงนะครับผม ก็จะมานะครับผม แล้วก็จะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว B ขึ้นมานะครับผมเราก็จะกดตัว B นะครับ ตัวนี้ผมก็จะเอาหางนะครับ เพราะว่าผมพับอยู่ครับตอนนี้นะครับพับมาในถนนนะครับผม แล้วก็พับลงนะครับ นี่เลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นระบบสายไฮดรอลิกนะครับทุกท่านนะครับ ผมใช้อยู่ที่สี่สายนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ นี่นะครับผม ใช้อยู่ที่สี่สายนะครับ แบบตัวยกพับกลับบ้านนะครับแล้วก็ตัว ในไฮดรอลิกตรงล้อนะครับผมล้อตรงที่ปรับนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมา ใส่ตัวนี้เป็นใส่ B เลยนะครับผม ว่าผมจะใส่ A นะครับผมขอโทษครับนี่ครับใส่ A นะครับ แล้วก็ท่านี้ก็เดินหน้านะครับผม นะครับ เห็นไหมครับจะมีตัว B ขึ้นมาเลยนะครับผม ผมก็จะกด มันลงเลยนะครับทุกท่าน ผมก็จะกดตัว B เลยนะครับทุกท่าน นี่นะครับเห็นไหมครับ center มันจะหาของมันเลยนะครับผมแล้วก็กด กดคำว่านะครับ auto นะครับผม นี่นะครับผมใช้งานได้นะครับ นี่นะครับผมมันก็จะไปตามตรงที่เส้นของเรานะครับ ซึ่ง ตัวสีฟ้านี่ครับผมไถนะครับผมไถหัวหมูนะครับผมแล้วตัวนี้ผมจะไถเฉียงนะครับผมผมจะปรับเฉียงนะครับผมให้มันเฉียงนะครับ ซึ่งสวนนะครับเห็นไหมครับ สวนมันจะตรงไปลายนี้นะครับผมผมจะไถผมจะปรับไปลายนี้นะครับเพราะว่ามันจะได้ กลบตรงที่นะครับ รอยต่อของหัวหมูนะครับผมเห็นไหมครับมันจะมี รอยต่อมันนะครับ นี่นะครับเป็นรอยรอยรอยตรงที่มันไม่กลบกันนะครับ ผมก็เลยต้องมาให้มันปรับ เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกท่าน จะสวยนะครับ แบบนี้เลยครับผม แล้วก็เป็นระบบ จี พี เอส นะครับระบบหรือว่าเป็นระบบของ เลเซอร์ของจานดาวเทียมนะครับผมที่ใช้นะครับ นี่นะครับผม ผมจะมาให้ดูตรงที่ ระบบของจานดาวเทียมนะครับ นี่นะครับผมทุกท่าน นี่นะครับมันจะเป็นอยู่ตรงที่หัวนะครับข้างบนนะครับผมข้างบนของรถไถนะครับ โอเคครับผมเข้ามาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับผม มันจะเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันตัวนี้ก็มัน ใช้งานได้นะครับผมเป็นระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับถ้ามันไม่ถึงร้อยมันก็จะทำมันก็จะปรับเองนะของมันนะครับผม ตัวเขียวๆของมันนี่นะครับ แล้วก็ตัวผมใช้ตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับ มันจะอยู่ข้างบนนะครับตรงเหลืองนะครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นจะเป็นน่าจะเป็นกล้องนะครับของเลเซอร์อะไรนะครับ เป็นระบบของมันนะครับผม นะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นจานดาวเทียมข้างบนนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ผมปรับไว้นะครับ มันจะอยู่ตรงเส้นกันเห็นไหมครับตรงกันเห็นไหมครับผม มันจะกินผมปรับที่ ที่จริงมันตัวนี้มันอยู่ที่ห้าเมตรสี่สิบนะครับผม ผมตั้งไว้นะครับ ข้างละ ยี่สิบเซนนะครับผมผมเผื่อไว้นะครับ ดูฝั่งนี้บ้างนะครับผม นี่นะครับทุกท่านเห็นไหมครับ มันจะกินแค่เหมือนกันนะครับผม ครับ ระบบ จี พี เอส นะครับผม หรือว่าระบบจานดาวเทียมของเรานะครับ นี่นะครับมันจะมีอยู่สี่ภาคนะครับผมมีหนึ่งนะครับสองสามสี่นะครับจะเป็นดันตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับ แล้วทีนี้มันก็จะตรงครับปรับหน้าอย่างนี้นะครับผม นะครับ นี้เลยนะครับเห็นไหมครับผม ก็จะตรงแล้วก็งามครับสวยงามเลยนะครับเห็นไหมครับ มันจะปรับหน้าดินให้เรียบนะครับผม หลังจากนี้เป็นร่องไหมครับเป็นเป็นร่องแบบนี้นะครับผมทีนี้ก็ปรับนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม สวยงามนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไถหัวหมูนะครับมันเป็นไอ้ มันเป็นดินทรายนะครับผมดินทรายไม่ใช่ดินทรายก้อนนะครับผมแต่มันเป็นดินทราย แบบละเอียดเกินนะครับผมไถมันก็เลยเป็นร่องนะครับผม นะครับ นี่ครับเราถ้ามันติดโคนก็ ปรับขึ้นอีกนะครับผม เพราะมันเป็นโนนนะครับผม ดูส่วนนะครับส่วนมันไม่เรียบนะครับผม ส่วนไม่เสมอกันนะครับ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผมเห็นไหมข้างหน้านะครับ
ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ มันจะเป็นร่องเป็นร่องแบบนี้เลยนะครับเป็น เป็นรอยแบบ เส้นของระบบเลเซอร์เลยนะครับ นะครับผม เห็นว่าเสร็จนะครับแล้วก็ไปเจอกันไปสวนใหม่นะครับวันนี้ครับนี้นะครับผม ผมหลังจากที่ผมไถเรื่องของหลังจากที่ผมปรับปรับเสร็จแล้วก็ปรับหัวท้ายด้วยนะครับผม นี่นะครับผม เราต้องมาปรับหัวท้ายนะครับผม ว่ามันจะได้ปิดเก็บเรียบร้อยนะครับผม ยังมาเสร็จนะครับสวนนี้ครับผม ไปสวนใหม่เลยนะครับทีนี้นะครับทุกท่าน ก็นี่ครับสวนต่อไปสวนข้างหน้านี่นะครับผม นะครับ โอเคครับผม เจอกันที่ใหม่นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับผม